สวัสดีครับเพื่อนๆเต้ย Drive by เต้ยนะฮะยังคงอยู่กับคลิปรถยนต์ไฟฟ้านะครับ Zeekr 7X อยู่นะแล้วก็มีโอกาสที่จะไป test drive กันนะครับด้วยสภาพ ฝนฟ้าอากาศที่ไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่ฝนตกนะเม็ดหนาด้วยนะครับแต่ก็คือเป็นระยะทางการ test การทดสอบสั้นๆด้วย ถนนพระราม 2ครับนะ ก็ นะครับ ขอนิดนึงแล้วกันไหนๆก็มาแล้วนะครับเพื่อนๆเป็นการ พูดถึง feeling แล้วกันว่าขับขี่เป็นยังไงบ้างเพราะว่าด้วยหน้าตาความหรูหรามันสวยนะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นอย่างไรบ้างนะฮะ เพื่อนๆนี่เข้ามาอยู่ในรถแล้วนะครับก็คอนเทนต์ก่อนหน้านี้ก็คือมีการพาไปชมนะครับ interior exterior นะครับแต่ยังไม่ได้ทำการ test drive กันแล้วก็ด้านในนะฮะเพื่อนๆให้ดูอีกครั้งนี่ มาตรวัดอ่ะมันก็มีความใหญ่แล้วนะมาตรวัดดิจิตอลแล้วก็หน้าจอกลางเป็นแบบ touch screen สวยงามนะครับขนาดใหญ่นะครับมี wireless charger ได้2เครื่องนะฮะมาอ่ะก็ยังอยู่กับน้องน้ำอยู่สวัสดีครับ
ค่ะพี่สวัสดีค่ะพี่เต้ย
น้องน้ำ น้องน้ำเป็นที่ปรึกษาการขายของ AG พระราม 2 นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็มีแบรนด์ Zeekr นะครับโอเคเดี๋ยวขออนุญาตน้องน้ำพาพี่ไป test drive หน่อยนะครับ
ได้เลยค่ะเดี๋ยว อืม
น้องน้ำแล้วพี่ต้องยังไงบ้างคือต้องกดอะไรก่อนไหมตอนนี้มันเป็นโหมดอะไรอยู่เป็น standard ไหมครับ
เดี๋ยวเราเช็คโหมดตรงนี้ได้เลยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ แนะนำให้ขับเป็นโหมด
comfort
ใช่ค่ะ
มีภาษาไทยด้วยนะครับเพื่อนๆตอนนี้
แล้วก็เดี๋ยวอันดับแรกพี่เต้ยปรับเบาะโอเคหรือยังคะ
ปรับเบาะโอเคแล้วครับอันนี้การปรับเบาะโอเคแล้ว
ค่ะแล้วก็ถ้าการปรับ กระจกมองข้างก็สามารถปรับที่ตำแหน่งพวงมาลัยได้เลยค่ะ
อ๋อ โอ้โอเค
ตำแหน่งพวงมาลัยตรงด้านนี้ค่ะพี่เต้ย
ตรงนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ปรับ
เป็นฝั่งซ้ายก่อนนะคะ
อ๋อฝั่งซ้ายก่อน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวนะครับ โอเคเอาฝั่งขวาครับ
ถ้าเราจะฝั่งขวาเราต้องจิ้มตรงนี้ค่ะ
อ๋อ โอเคโอเคได้แล้วครับไป ตอนนี้เป็นแบบ comfort นะครับ
พร้อมแล้ว ก็ ใช่ค่ะเกียร์ของเราจะเหมือนรถยุโรปเลยอยู่ทางด้านขวาค่ะ
เพื่อนๆเกียร์ อ้าวเกียร์อ๋อเกียร์อยู่
อืม
นี่ครับเป็นคันเกียร์ครับใช้การหมุนเอานะครับเพื่อนๆอ๋อตบลงเกียร์
ตบลงเป็นเกียร์ดีค่ะ
D
ใช่ค่ะ
โอเคที่ปัดน้ำฝนอยู่ด้านซ้ายแบบรถยุโรป
ถูกต้องค่ะ
โอเคเพื่อนๆโอเคก็
ไฟเลี้ยวอยู่ทางด้านซ้าย
เราเข็มขัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น Zeekr รุ่น 7X ตัวนี้เป็นรุ่นท็อปคือตัว Performance นะครับเกียร์ผมยังไม่คุ้นเคยนะมันอยู่ตรงนี้อยู่ <laughs> เป็นคันตรงคันเกียร์ตรงพวงมาลัย ย่านนะครับสั้นๆนะครับ เฮ้ยโห feeling ดีนะ อ้าวตัวพวงมาลัยมันปรับได้ปะแต่รู้สึกมันก็แน่นแน่นแน่นเหมือนกันนะ
พวงมาลัยปรับได้สี่ทิศทางค่ะแล้วก็น้ำหนักสามารถปรับได้เหมือนกัน
เออกำลังดีนะเพื่อนๆไม่หนักไม่เบาก็คือขับแล้วมันแบบมีความกระชับมั่นใจมั่นใจดีอ่ะเออ นะครับ นี่แล้วก็รุ่นนี้นะฮะอ่ะสเปคเป็นไงอีกครั้งนะแรงบิดแรงม้าระยะทางเป็นไงบ้างน้องน้ำ
ค่ะ ถ้าตัวนี้แรงม้าอยู่ที่637ม้าค่ะ
637ม้าเพื่อนๆวิ่งที่ไหนก่อน
ตัวนี้มันเป็นสองมอเตอร์ค่ะแรงม้าก็เลยเยอะ
อ๋อมอเตอร์คู่นะครับเพื่อนๆต่างกับตัวเริ่มต้นกับตัวกลาง long range นะครับอันนั้นมอเตอร์เดี่ยว
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
เออ
แล้วก็แรงบิดจะอยู่ที่710นิวตันเมตรเลยค่ะตัวนี้
โห แรงมากๆเพื่อนๆเอาจริงๆแรงแบบ รถซูเปอร์คาร์ได้เลยอ่ะเออ
ค่ะ
ไม่ธรรมดา
แรงแต่ว่าระยะทางก็ยังได้เยอะนะคะได้ถึง635ค่ะ
อ๋อ
635กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
NEDC ปะ
มาตรฐาน NEDC ค่ะ
ก็จริงๆก็น่าจะมา600บวกลบอะคิดว่าเนาะ
ใช่ค่ะ
ขึ้นอยู่กับ การขับขี่ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ค่อยๆขับอะ ผมมาลอง feeling อย่างเดียวนะไม่กล้าขับเร็วมากเพราะว่าฝนมันตก เฮ้ยพุ่งพุ่งพุ่งอยู่แล้วคิดว่าพุ่งอยู่แล้วด้วยแรงบิด700กว่า นิวตันอ่ะเยอะมากแรงม้า600กว่านะเพื่อนๆ อันนี้ทดสอบ เรื่องของสมรรถนะแบบเรื่องของช่วงล่างเรื่องของ feeling พวงมาลัยดีกว่าพวงมาลัยผมว่าชอบนะมันไม่เบาไม่หนัก เออแล้วก็ คันเร่งพุ่งครับพุ่งเลยแต่ฝนตกไม่กล้ากดครับ ทัศนวิสัยดีคันใหญ่ครับเพื่อนๆ ด้านหน้า เหมือนขับรถยุโรปแบรนด์หนึ่งจริงมีความคล้ายมากๆนะฮะพวงมาลัยสปอร์ต ตรง ห้องผู้โดยสารอะไรกว้างขวางด้านหน้าด้านหลังอะไรอย่างเงี้ยนะครับนี่ยังไม่ได้แตะเบรกนะเดี๋ยวลองดูแตะเบรกเขาจะเป็นยังไงนะครับ ช่วงล่างพรีเมียมเลยอ่ะมันมีความนุ่มนวลแบบ เออ แบบรถแพงอ่ะ ในราคาเท่าไหร่นะ1.7 ล้าน
ใช่ค่ะ
9.99เออราคาดีมากๆนะฮะ ก็อาจจะเห็นตามทางนี่เป็นพระราม2นะครับเพื่อนๆเขายังสร้างถนนกันอยู่นะครับ โอเคก็เดี๋ยวขับวนสักหนึ่งรอบให้เพื่อนๆเห็นด้วยว่าถ้าเพื่อนๆน่ะมาจะนัดหมายมา test drive หรือมาดูรถอ่ะเฮ้ยโชว์รูมนี้อยู่ตรงไหน AAG พระราม2อยู่ตรงไหน รถติดอยู่นะครับ
ลองเชื่อมบลูทูธอะไรดูได้นะคะตัวนี้
อ๋อ
เป็นเชื่อมต่อแบบ Android Auto
อ๋อนี่
นะคะเราสามารถเชื่อมต่อได้เลย
ระหว่างรถติดนะครับ ระหว่างรถติดก็อ่ะไหนสอนหน่อยว่ามันมีโหมดไหนน่าสนใจบ้างครับน้องน้ำ
จริงๆมันมีฟังก์ชัน Race Mode แต่ว่ามันต้องใช้งานตอนที่รถจอดอะค่ะแต่ถ้าอย่างตัวเนี้ยค่ะพี่เตยน้ำแนะนำก็คือของเรามีลำโพงทั้งหมด
อ๋อ
21 ตัวพร้อม
โอ้โหเยอะมาก
Dolby Atmos
เยอะมาก
คือเสียงมันดีมากจริงๆค่ะ
โอ้ครับ
แล้วก็สามารถปรับพวก Equalizer ต่างๆได้เลยค่ะตัวนี้
อืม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  แล้วก็ อ่ะชาร์จหนึ่งครั้งอ่ะมันวิ่งได้ประมาณเท่าไหร่นะ
ถ้ารุ่นนี้วิ่งได้635ค่ะแต่ถ้าอยากได้ระยะทางเยอะๆแนะนำเป็นรุ่น
600 บวกลบ
long range ดีกว่าค่ะ
long range นั่นวิ่งได้ประมาณเท่าไหร่ครับ โอ
730โล้ค่ะ
เกือบไปถึงเชียงใหม่แล้ว ไกลมากๆนะฮะแล้วก็ ถ้าสมมติชาร์จ เต็มแค่80อะใช้เวลานานไหม
ตัวนี้ชาร์จไวมากๆก็คือแค่16นาทีเองค่ะ
อืม อื
เพราะอย่างนี้ค่ะของเราเป็นเทคโนโลยี800โวลต์
16 นาที อ่าฮะ
มันทำให้แบตเตอรี่อะค่ะชาร์จไวมากๆแล้วก็ชาร์จ
อืม
DC อะค่ะ อันนี้คือชาร์จ DC นะคะชาร์จ AC ก็ยังไวเช่นกันชาร์จ
อ่า
AC ที่บ้านรองรับถึง22กิโลวัตต์เลย
อ๋อครับ อ่าอ่ะแล้วเพื่อนๆผมเพิ่งสังเกตนะครับ ด้านตัวคนขับเนี่ยมันจะมีตัวหน้าจอที่มันแบบ เขาเรียกว่าอะไร
Head Up Display ค่ะ
เออ head up display บอกว่าตอนนี้เราวิ่งเท่าไหร่แล้วก็มีตัวรถเราด้วยแต่ส่วนตัวนะ ผมว่ามันอยู่ไกลไปหน่อยอะมันอยู่แบบไกลอะไกลมากๆเลยอะ
อ๋อระยะใช่ไหมคะ
ระยะมันอยู่ไกลไม่รู้ว่าปรับได้หรือเปล่านะ เออ นะครับระยะมันอยู่ไกลไปหน่อย ปรับได้ใช่ไหม
ตัว Head Up Display มันจะปรับแบบว่าความสูงแล้วก็ความสว่างได้ค่ะ
เออ อ๋อแค่ความสูงความสว่างแต่ส่วนตัวนะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวรู้สึกว่ามันไกลไปหน่อยถ้ามันใกล้กว่านี้จะดีมากนะครับแล้วก็ กระจกหลังผมว่ามันมองยากนิดนึงอ่ะเนี่ยกระจกข้างหลังอ่ะตรงแผงหลังอ่ะมันเล็กนิดนึงนะครับแต่จริงๆเหมือนมันมีกล้องเยอะมันน่าจะมีการช่วยเหลือมั้งเนาะเวลาจะ ลงเลี้ยวอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็มี blind spot ด้วยกระจกสวยมากอะเป็น frameless อะเพื่อนๆ เออเป็นรถสปอร์ตเลยอะเออผมว่าช่วงล่างดีช่วงล่างดีเพื่อนๆมา test ได้เลยนะเอาจริงๆเปิดทุกวันใช่ไหมน้องน้ำ
เปิดทุกวันค่ะ
เปิดทุกวันนะครับจันทร์ถึงอาทิตย์ฝ่ายขายเปิดทุกวันแล้วก็ตอนนี้ถึงแม้ว่าอยู่ระหว่างการปรับปรุงแต่ก็นัดหมายเข้ามาชมรถมา test ได้เพราะมีหลายรุ่นนะฮะหลายรุ่นย่อยเลยนะครับ ก็ ติดต่อน้องน้ำมาได้เลยแล้วก็มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับตอนนี้
ถ้าแคมเปญตอนนี้เรามีประกันภัยชั้นหนึ่งแถมให้ค่ะพรบค่าจดทะเบียนแถมให้ค่ะ
อืม อืม
แล้วก็เรามี wall box พร้อมติดตั้งให้ฟรีค่ะ
อืมติดตั้งให้ฟรีนะ
ถูกต้องค่ะ
และพวก portable อะไรอย่างงี้มีปะ
Portable Charge มีให้ค่ะ
อ๋อโอเค
เป็นสายชาร์จแบบพกพาให้
เฮ้ยเข้าโค้งดีเพื่อนๆ เหมือนแบบ พวงมาลัยน้ำหนักมันตึงมือเลยอะตอนเข้าโค้งอะ เออนี่แค่เป็นโหมด comfort ธรรมดานะเออไม่ได้ปรับเป็นโหมดแบบสปอร์ตนะเพราะว่ามันสปอร์ตไม่ได้ตอนนี้มันฝนมันตกเพื่อนๆอันตรายนะฮะให้ดูบรรยากาศถนนพระรามสองกันครับ เป็นไงเพื่อนๆยังคงสร้างอยู่และยังสร้างต่อไปนะฮะ เออแต่โชคดีหน่อยรถไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะฝนตกด้วยแหละเอาจริงๆนะครับใครอยู่ย่านนี้มาได้เลยนะ ขับดีขับดีขับดีเลยอ่ะ อืมอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะไม่ได้อวยนะเพราะไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับโชว์รูมอยู่แล้ว
มั่นใจ
นะครับขับดีขับดีระบบเบรก ดีนะเอาอยู่เพราะว่าจริงๆตัวนี้ได้เบรกอะไรนะตัว performance
อาเคโบโนค่ะ
Akebono นะเหมือนจะเป็นแบรนด์ญี่ปุ่นนะแล้วได้ pot ผมไม่รู้ว่า pot อ่ะมันเท่าไหร่แต่คิดว่า6 pot ใหญ่เพราะว่าด้วยปั๊มเบรกและลูกสูบอ่ะมันน่าจะใช่6 pot ใหญ่นะด้วยจานเบรกน่าจะประมาณ400มิลเพราะว่า ให้ล้อมาขอบ21อ่ะเพื่อนๆขอบ21เลยนะล้อใหญ่มากนะแล้วก็แรงรถมันแรงมากอ่ะรถมันแรงบิด700กว่าแรงม้ามัน600กว่ามันต้องเป็นเบรกแบบ ปั๊มขนาดใหญ่นะครับเพื่อระบายอากาศเพื่อรองรับ รถแรงอ่ะพูดง่ายๆรถแรงอ่ะเหมือนประหนึ่งเป็นซูเปอร์คาร์ไฟฟ้าเออเอาจริงเดี๋ยวนี้รถแบรนด์รถไฟฟ้าส่วนใหญ่ทำกันแรงๆเนาะ เออ
หนูต้องบอกอย่างนี้ของเราอะแรงแต่ระยะเบรกอะสำคัญมากเขาให้เซลล์ทุกคนนะคะได้ลอง
อ่าฮะ
test เหยียบ0ถึง100
โอ้
หลังจากนั้นเหยียบ100จนถึงศูนย์นะคะ
โอ
ระยะเบรก้เพียงแค่30กว่าเมตรเองถือว่าเป็นระยะที่ปลอดภัยมาก
อ๋อสั้นอยู่เออใช่ใช่แต่สำหรับรุ่น Standard แล้วก็รุ่น Long Range ต่อให้ ตัวเบรกไม่ใช่เบรกตัวนี้ที่เป็นปั๊มขนาดใหญ่แต่คิดว่าตัวปั๊มสต็อกอะที่มากับโรงงานก็น่าจะใหญ่และน่าจะเพียงพอเขาคำนวณมาแล้วล่ะน่าจะเพียงพอต่อการเบรกนะครับด้วยจริงๆแรงม้าแรงบิดเขาก็เยอะเหมือนกันนะ440นิวตันมาได้มั้งแล้วก็แรงม้า 400กว่าแรงม้าก็ถือว่าแรงแรงเลยเนาะ
ๆใช่ค่ะ เหลือเฟือแล้วค่ะ
แรงมากๆนะครับ แต่ยังไม่มีโอกาสได้เห็นนะว่ารุ่น Standard กับรุ่น Long Range อ่ะ มันมีอะไรที่แตกต่างบ้าง แต่คิดว่า1ล้อใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ล้อล้อเล็กกว่านะครับ ตัวเริ่มต้นล้อเล็กกว่า แล้วก็มอเตอร์ต่างแล้วมอเตอร์หนึ่งแค่ 1ตัวแต่ตัวเนี้ยมันมอเตอร์คู่2ตัวนะครับ
หนึ่งตัว
แล้วก็ราคาต่างแต่
ค่ะแล้วก็ตัวนี้ค่ะพี่เต้ยตัวช่วงล่างถุงลม
อะไรเอ่ย อ๋อช่วงล่างไม่ได้เป็นระบบถุงลมนะครับ อีก2ตัว อันนี้เป็นถุงลมนะ เออ นะครับ แล้วก็ออปชันเล็กๆน้อยๆแหละนะครับ นอกนั้นหน้าตา ทุกอย่างเหมือนกันจริงๆตัว Standard Long Range น่ะแทบจะเหมือนกันต่างที่ระยะทางที่วิ่งได้เนาะตัว Long Range ชื่อมันบอกแล้ววิ่งได้ไกลกว่านะครับแต่จริงๆก็เหลือๆป่ะเขา Standard วิ่งในกรุงเทพต่างจังหวัด
จริ งจริงๆไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทางมากค่ะเพราะว่าของเราอะชาร์จไว
เออ เออ อืมอืม ดีดี ส่วนตัวผมให้คะแนนแบบเยอะหน่อยละกันประมาณ9เลยนะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวแต่ที่อาจจะยังไม่ชอบก็คือตัว Head Up Display อ่ะผมว่าระยะมันลึกไปหน่อยอ่ะมันอยู่ไกลมันลึกไปหน่อยอ่ะมันมองแบบลำบากนิดนึงอ่ะครับ เออแต่บางคนอาจจะชอบก็ได้นะแล้วก็ระบบเบรกดีครับ แล้วก็กระจก ท้ายอะครับตัวแผงกระจกท้ายผมว่ามันเล็กไปหน่อยมันมองยากครับมองยากไปนิดนึงเออนะครับ โดยรวมดีตัว หน้าจอทัชสกรีนหน้าจอกลางใหญ่ใหญ่มากๆนะฮะ แล้วก็ด้านหลังอะกว้างขวางปรับเบาะเอนได้ด้วยนะแต่เอนได้ไม่เยอะนะเบาะคู่หลังนะครับตั้งแต่ช่วงล่างขับดีเลยอะ เอาจริงๆก็ ฟีลลิ่งใกล้เคียงรถยุโรปนะเอาจริงๆนะดีนะ คิดว่าดีเลยเป็นหนึ่งแบรนด์ที่ มีความพรีเมียมอยู่แล้วเนาะ นอกจาก7X มีขายรุ่นอะไรบ้างนะที่เนี่ยที่ AAG พระราม2
มี Zeekr X แล้วก็ Zeekr 009 ค่ะ
09 คือรถตู้ไหมใช่ปะ
ใช่ค่ะ รถตู้ MPV ถูกต้องค่ะ
อันนี้ก็ตัวขายดีเนาะใช่ไหม ขายดีดูล้ำมากนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกันว่าใกล้จะถึง AAG พระราม2แล้วนะครับ
มันจะมีป้ายอยู่ด้านบนนี้ค่ะป้าย Zeekr
นี่ป้ายบา Zeekr 7X เลยโหโปรโมท 7X นะฮะ ต้องขับระวังนิดนึงเพราะว่า ต้องชะลอหน่อยเพราะว่าตรงนี้มันต้องรีบเลี้ยวเข้าจะอยู่ใกล้กับ Honda โชว์รูม Honda เห็นไหมข้างหน้า ใกล้ถึงแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูแบบเรียวๆเลยว่ากำลัง แบบ สร้างโชว์รูมยังไม่เสร็จ นี่ หาไม่ยากหาไม่ยากอยู่ติดกับ Honda เลย นะครับใครอยู่แถวพระราม2นี้มาได้มาได้ นี่อนาคตตรงนี้จะเป็นโชว์รูมเนาะ ที่เราไปถ่ายกันก็คือเป็นโชว์รูมชั่วคราวอยู่
ใช่ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวให้ไปดูรถรุ่นอื่นนิดนึงแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะ
ก่อนจบคลิปนะครับนี่ มีรถรุ่นอื่นนี่ที่น้องน้ำบอกว่าตัวอะไรนะ Zeekr
Zeekr 009 ค่ะ
009 นี่คันใหญ่อลังการมากๆนี่ อันนี้ นะครับฝนตกนะ แล้วก็ นี่มีตัว 7X หลายคันเลยสีดำสีดำก็สวยสีขาวสีเขียวสีดำสี
ค่ะ เทาค่ะ
เทา มีสีสีให้เลือกนะครับ โอเค
เดี๋ยวพี่เต้ยกลับรถด้านในได้เลยค่ะ
ขับรถด้านในได้เลย นะครับ
ของเราก็คือจะมีศูนย์บริการให้ด้วยนะคะในโซนย่านพระรามสอง
เดี๋ยวดูวงเลี้ยวกลับครั้งเดียวได้ไหมนะขอดูก่อนนะ ลองดูนะ เกือบมีกลวยมากั้นนิดนึงถ้าพี่ถอยหลังยังไม่ถอยหลังก็คือ
ค่ะดันขึ้น
ดันขึ้นนะครับ เดี๋ยวนะ
ดันให้สุดเลยค่ะพี่เต้ย
โอเค ดูกล้องกันชัดไหมชัดไหม ชัดอยู่นะ เป็น360องศานะเห็นไหม โอเค
แล้วก็ตบลงค่ะ
โอเคปะ ถึงที่หมายแล้วก็เป็นการรีวิว ถือว่าไม่นานเท่าไหร่นะแล้วก็สภาพถนนมันไม่ค่อยดีครับเลยไม่ได้เร่งความเร็วแต่โดยรวมรถที่ดีน่าใช้แล้วก็ เนี่ยถ้าใครอยู่แถวนี้โซนฝั่งธนพระราม2มา Zeekr AAG ได้เลย นะครับติดต่อน้องน้ำเบอร์อะไรอีกทีน้องน้ำ
081 ค่ะ 929
ครับ
9400 ค่ะ
อ่าครับเดี๋ยวขึ้นเพจของ AG นี่มีรถให้เลือกเพียบเลยนะครับ โอเคโอเค อ่ะเดี๋ยวถอยจอดให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับ อ่า นี่กี่โมงนี่6 โมงอ่ะก็จะปิดแล้วเนาะ
ยังมีลูกค้าอยู่เลยค่ะ
ยังมีลูกค้าอยู่เลยนะเพื่อนๆ อ่าไอ้ยผมว่าวงเลี้ยวล้อมันเลี้ยวได้เออดีอยู่เหมือนกันนะ
วงเลี้ยวแคบนะคะจริงๆแล้ว
เออวงเลี้ยวแคบอยู่นะ ไม่ต้องห่วงเลย อืมกล้องชัดครับกล้องชัดเออ ก็ wall charge ด้านหลังอันนี้บริการ แถมแล้วก็บริการติดตั้งฟรีด้วย
ใช่ค่ะแต่ wallbox จะไม่ได้หน้าตาแบบนี้นะคะจะเป็นของ Zeekr
เออระบบเบรกดี อ๋อ โอเคอ่ะแล้วเดี๋ยวพี่
พี่เต้ยกดที่หัวเกียร์ค่ะ
หัวเกียร์
กดกดตรงนี้เข้าไปฝั่งนู้นค่ะ
ฝั่งนู้นอ๋อกดตรงนี้โอเคอ่ะ
จิ้มใช่ค่ะแค่นั้นแหละเบรกมือไฟฟ้าขึ้นให้อัตโนมัติค่ะ
อ๋อโอเคแล้วพี่ก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วเนอะอันนี้โอเค
ลงจากรถได้เลยค่ะ
ได้เลยก็วันนี้พี่ขอบคุณน้องน้ำอีกครั้งหนึ่งนะที่ให้เกียรติพี่มา test drive ตัว Zeekr 7X นะครับแล้วก็ เพื่อนๆใครชอบใครอยากมา test drive ติดต่อน้องน้ำแล้วก็มาที่ AG พระราม2ได้เลยนะครับขอบคุณน้องน้ำมากๆนะครับแล้วก็เพื่อนๆหากใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่อง Drive by เต้ยด้วยแล้วก็คลิปหน้าจะเป็นคลิปรถรุ่นอะไรนะครับติดตามชมกันนะครับวันนี้สวัสดีครับ อ่ะพี่สนใจโหมดสุดท้ายโหมดอะไรนะเรียกว่าโหมดอะไร นะ
Rest Mode ค่ะหรือว่าโหมดห้องโดยสารเพื่อคลายเครียด
เนี่ยเหรอโหมด rest mode ห้องโดยสารเพื่อคลายเครียดเพื่อนๆอ๋อ
เราสามารถตั้งเวลาปลุกได้นะคะ
จักรวาลลึกลับโหเพื่อนๆ
<laughs> มันเลือกฟังก์ชันได้ค่ะว่าจะเอาเป็นเสียงประมาณไหน
โอ้ อ่านี่ มีแบบโหมดตั้งแคมป์โหมดอะไรอย่างเงี้ยเออสำหรับเวลารอ สมมุติแบบชาร์จไฟเนาะแล้วก็อยู่ในรถอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออนั่งรอพักผ่อนฟังเพลงชิลๆแต่เขาจะนี่เขาจะปรับให้เห็นไหมมีปรับเอนเบาะให้เลยนะแล้วก็ม่านบังแดดข้างบนนะ
พอเราเปิด ที่นั่ง
เออก็มีการ ปรับเปลี่ยนให้นี่นอนขับแล้วเนี่ยโอ้โห โอเคประมาณนี้นะครับ